สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ chindasri creator นะครับ พาท่านมาสวดอิติปิโสถอยหลัง พุทธคุณร้อยแปด ดุจดังแก้วสารพัดนึก คุ้มครองป้องกันภัยแคล้วคลาด จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา นี่คืออิติปิโสถอยหลัง ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติวาคะภะโทพุทธังสานุตมะวะเทถา สัตถิรสามะธัมสริปุโรตนุต อะทูวิกะโลโตคะสุโนปันสัม นะระจะชาวิต โทพุทธ สัมมาสัมหังระอะวาคะภะโสติปิอิ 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 ติวาคะภะโทพุทนังสานุตมะวะเทถา สัตถิรสามะทัมสริปุโรตะนุต อะทูวิกะโลโตคะสุโนปันสัม นะระจะชาวิต โทพุท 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 สัมมาสัมหังระอะวาคะภะโสติปิอิ
ถ้าใช่ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ